From the brain that I make, every trick that I break, they got treated the same way. Always strong, never take. Pow, pow, what you get?
สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมแล้วนะครับจอม rpcc ก็จะไปแค่ลังตามหารถเก๋งสไตล์ผู้บริหารอยู่ พามารีวิวหนึ่งคันทุกคนกับเจ้า TOYOTA Camry 2.5 Hybrid Luxury Premium คันนี้ของเราเลยคนนั้นได้เป็นสีขาวแบบนี้ ปี 2021 จะได้เป็นปี 2022 นะครับคันนี้ของเราเลยนะกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะทุกคนเนาะตัวนี้นะครับแสดงความเป็นตัว Luxury เลยเนาะตัวนี้นะครับเนาะไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์เลนมีไฟ daytime มาให้นะครับเซ็นเซอร์มีให้รอบคันนะทุกคนเนาะล้อแม็กนะทุกคนเนาะจะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยสีโทนแบบนี้ดีไซน์หน้าตาตัวใหม่ๆแบบนี้เลยนะทุกคนเนาะดีไซน์ล้อแม็กโคตรจะเท่นะทุกคนเนาะกระจกพับข้างนะครับเป็นกระจกพับข้างไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถเนาะมีตัวไฟเลี้ยวมาให้นะครับตัดกับตัวคิ้วโครเมียมสวยๆแบบนี้เลย นี่นะครับแล้วจากประตูก็จะมีระบบ Smart Keyless Entry มาให้ตัวนี้นะครับเป็นตัวพรีเมียมมาทุกคนเนาะมีซันรูฟมาให้ด้วยนะถัดมาทุกคนภายในนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะนั่งหนังสีดำมาทุกคนเนาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับอันนี้นะมีระบบ Memory Seat มาให้นะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าพวงมาลัย multifunction มีระบบควบคุมความเร็ว Cruise Control มาให้ ตัวจอนะครับก็เป็นจอ touch screen JBL ทุกคนเนาะแสดงความเป็นตัวท็อปนะครับ Air Auto แยกอุณหภูมิ Dual Zone นะทุกคนเนาะสามารถอันนี้แยกเป็น3โซนด้วยนะตัวนี้นะครับเนาะอ่ะเกียร์ออโต้นะทุกคนเนาะมีระบบโหมดขับขี่ตั้งเยอะแยะเลยนะตัวนี้นะครับเนาะอ่ะผู้โดยสารนะทุกคนตัวนี้นะครับแสดงถึงความเป็นระบบ Hybrid Luxury Premium นะทุกคนเนาะจะมีระบบตัวที่พักแขนนะครับแบบนี้เลยนี่ที่พักแขนแบบนี้เนาะสามารถปรับเบาะได้นะครับเบาะเป็นปรับเบาะไฟฟ้านะครับมีแอร์ตอนหลังมาให้ทุกคนเนาะม่านบังแดดด้านหลังมีมาให้นะทุกคนเนาะถัดไปทุกคนมาดูตัวห้องเก็บสัมภาระกันบ้างนะทุกคนเนาะตัวนี้นะครับดีไซน์ด้านท้ายนะอ่ะแบบนี้เลยนะครับนี่แคมรี่สวยๆแบบนี้เลยทุกคนเนาะไฟท้าย LED นะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ 4 จุดแบบนี้นะครับมีกล้องมองหลังมาให้เนาะทุกคนเปิดให้ดูตัวห้องเก็บสัมภาระของคันนี้กันบ้างนะทุกคนเนาะนี่นะครับเปิดขึ้นมาปึ๊บตัวนี้ก็จะมีพรม 6D มาให้เนาะทุกคนเนาะเจ้าของเก่าเขาทำมาให้นะครับแบบนี้เลยนี่นะครับอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ มีให้อยู่ครบมาทุกคนเนาะตัวนี้นะครับถัดไปเดี๋ยวเราพาไปดูของตัวห้องเครื่องของเจ้า TOYOTA Camry คันนี้กันบ้างนะทุกคนเนาะว่าตัวห้องเครื่องเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนี่นะทุกคนเนาะในส่วนของตัวหน้าตาตัวห้องเครื่องของเจ้า TOYOTA Camry นะทุกคนเนาะเครื่องยนต์นะครับ 2,500 ซีซีเชื้อเพลิงเบนซินทำงานควบคู่กับตัวแบตเตอรี่ไฟฟ้านะทุกคนเนาะตัวรถก็รับประกันให้เลยว่าไม่มีการชนหนัก จมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้นะครับไมล์แท้ 100%นะทุกคนเนาะสภาพตัวห้องเครื่องคือโคตรจะใหม่โคตรจะสวยทุกคนเนาะใครกำลังตามหารถ TOYOTA Camry 2.5 Hybrid Premium อยู่มาดูคันนี้ได้เลยนะทุกคนเนาะสำคัญนะครับคันนี้ทุกคนขายราคาไม่ถึงล้านนะครับหากใครสนใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยวันนี้ขอตัวลาไปแล้วมาเห็นหน้าสวัสดีครับ